สาวๆ ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันอยากนอนแล้ว แต่ห้องนี้มันรกมากเลยนะ อย่าบอกนะว่า ใช่เราต้องทำความสะอาดกันแล้ว โอ้มีใยแมงมุมเต็มไปหมดเลย สกปรกมาก เออ ถ้าเป่าลมมาที่ฉันเต็มๆเลย จริงๆ ฉันมีพลังพิเศษเหมือนกันนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ นี่ ถ้าเป่ามาที่ฉันเต็มๆเลยนะ จริงๆ ฉันก็มีพลังพิเศษเหมือนกัน เอาไปเลย แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วยอะ ฉันจะรัดเธอด้วยเถาวัลย์เดี๋ยวนี้เลย ถ้าอย่างนั้นฉันจะจุดไฟบนหัวเธอเดี๋ยวนี้ อะช่วยด้วย เธอทำอะไรลงไปเนี่ย งั้นจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ลูซี่ ฉันจะทำให้เธอไม่มีความสุขเลยนะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน พวกเธอทำห้องฉันพังหมดแล้ว เป็นเพราะพวกเธอคนเดียว พวกเรางั้นเหรอ ห้องเล็กเป็นโจ๊กก็เพราะพวกเธอนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนะ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว บอกแผนมาเลย มาดูกันว่าข้างในกระดาษเขียนว่าอะไรบ้าง ตอนนี้แหละเป็นเวลาที่เหมาะสมในการแปลงโฉมห้องแล้วล่ะ มาทำเตียงใหม่กันเถอะ ใช่แล้ว สาวๆมาร่วมมือกันเถอะ เห็นได้ไหมะ ก่อนอื่น เธอต้องกำจัดขยะทั้งหมดก่อน ทำไมถึงมีของที่ไม่จำเป็นมากมายขนาดนี้เลยนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพลังของฉันมีประโยชน์ในการทำความสะอาดด้วย แถมยังสามารถ เคลื่อนเตียงได้ด้วย แต่ยังไม่พอนะ สิ่งที่สำคัญคือกำจัดขยะเล็กๆได้ด้วยล่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย แล้วเราจะทำอะไรต่อดีนะ ต่อไปก็ของเธอ ลิลลี่ ด้วยความยินดีเลย ด้วยดินวิเศษนี้ ฉันจะปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์เวทมนต์ ส่วนฉันจะรดน้ำ และก็ยังเป็นน้ำวิเศษด้วย และตอนนี้เม็ดพันธุ์เหล่านี้ จะเติบโตเป็นเตียงนอนแสนสวย ดูสิว่ามันสวยงามขนาดไหน แล้วยังแข็งแรงมากด้วย เจ๋งเลย แต่เตียงอันเดียวยังไม่พอนะสำหรับพวกเรานะ เธอต้องทำอันที่สองด้วย ฉันและพลังไฟของฉันจะจัดการเรื่องนั้นเดี๋ยวนี้เอง เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีเตียงสุดเจ๋งแล้ว2เตียงเลย สาวๆ ได้เวลาระบายสีกันแล้ว เป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายมากเลยอะ ก็แค่เถาวัลย์พวกนี้มันเกะกะเกินไป นี่มันแย่มากเลย สกปรกสุดๆ การทาสีน่าจะกลบมันได้นะ มันต้องออกมาเจ๋งมากแน่นอน สาวๆ อย่าลืมทาบันไดด้วยนะ เราต้องใช้ปีนขึ้นชั้น2นะ แน่นอน แต่มันจะเจ๋งมากกว่าถ้าเธอบินขึ้นเตียงด้วยพลังลมของฉัน แล้วก็นะ อย่าลืมทาสีชั้น2ด้วย ให้เหมือนชั้นแรกเลย เตียงของเราต้องออกมาสวยมากแน่ๆเลย สาวๆ พวกเรานี่คือทีมเวิร์กที่เยี่ยมมาก ขั้นตอนแรกเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องความสะดวกสบาย ก็หมายถึงทำให้เตียงทั้งนุ่มและก็สบายนะ นอกจากนี้การตกแต่งด้วยต้นไม้ก็ไม่เสียหายนะ น่ารักจังเลย ต่อจากนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจว่าทำไมต้นไม้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์นะ แต่ไม่ใช่แค่ตกแต่งด้วยต้นไม้นะ ยังรวมถึงผนังด้วย เพื่อให้ใครไม่มารบกวนฉันในเวลาที่ฉันหลับนะสิ ลิลลี่เธอทำเสร็จแล้วเหรอ งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันต้องแปลงโฉมในส่วนของที่นอนแล้วสิ ไม่มีอะไรจะนุ่มนวลไปกว่าเมฆสีขาวนุ่มฟูแล้ว แค่ต้องเอามันมากระจายให้ทั่วนะ จากนั้นก็เพิ่มไฟให้สวยงาม สวยจังเลย เหมือนนั่งอยู่บนก้อนเมฆจริงๆด้วย นี่สีเวทมนต์ ฉันจะเอาทั้งผ้าห่มและหมอนนุ่มๆมา แต่นั้นยังไม่พอนะ มันจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นถ้าฉันเพิ่มสระว่ายน้ำด้วย ลูซี่เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากให้เธอเป่าลมให้หน่อยนะ ง่ายมาก เพื่อนๆทำไมจะไม่ได้ล่ะ ขอบคุณนะ เป็นไงดีมากเลยใช่ไหม เยี่ยมเลย จากนั้นก็เติมน้ำให้เต็ม เยี่ยมมาก ตอนนี้เตียงของฉันต้องสนุกยิ่งขึ้น ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเล่นน้ำในสระแล้วล่ะ ฉันคิดว่าทุกคนต้องเห็นด้วยกับฉันนะ โดยเฉพาะเมื่อมันเป็ดน่ารักอยู่ในสระน้ำด้วยแบบนี้เลย เหนื่อยแล้วล่ะ ลูซี่ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธออีกแล้ว เป่าฉันให้แห้งทีสิ อ๋อก็ได้ ขอบคุณนะ อย่ารบกวนฉันอีกนะ ฉันกำลังนั่งสมาธิอยู่นะ ไม่มีอะไรจะอบอุ่นไปกว่าผ้าห่มสีแดงและหมอนสีแดงแล้วล่ะ แบบนี้เลยสวยงามมาก แต่จู่ๆฉันก็รู้สึกหิวขึ้นมานะสิ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วล่ะว่าวันนี้จะกินอะไรเป็นมื้อเที่ยง ก่อนอื่นฉันต้องก่อกองไฟ เธอไม่คิดว่าอากาศในห้องนี้มันเย็นเกินไปเหรอ ดีมากเลยมาร์ชเมลโล่เนี่ย สาวๆขอให้ฉันกินอร่อยด้วยนะ โอ้ต้องแบบนี้สิมันมาก เดี๋ยวก่อนนะ หยุดนายกำลังจะไปไหนนั่นเกิดอะไรขึ้น ซูซี่เธอกำลังทำอะไรนะคนพวกนี้คือใครกัน ห้ามเข้ามาในเขตของฉันนะ เราตกลงกันแล้ว เขาคือช่างของฉัน มาตกแต่งงั้นเหรอทำไมเธอถึงใช้คนงานจำนวนขนาดเนี้ยเธอกำลังสร้างวังหรือไง เธอจะรู้ได้ยังไง อาจจะเป็นวังก็ได้นะ
Wow!
ไหนเอาแปลนมาดูสิ นี่ เอาคืนมานะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย เธอข้ามเส้นไม่ได้ ช่างเถอะ ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ งานของเราเสร็จแล้วเหรอเงินล่ะ ขอบคุณ
Yeah.
โอ้ นี่มันคือแปลนอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีการแปลงโฉมห้องที่เจ๋งเป็นยังไง ฉันทำห้องใต้เตียงสุดเจ๋งให้เธอดูเดี๋ยวนี้
Yeah.
แท้และฉันไม่ต้องใช้คนงานด้วย อีกทั้งฉันก็ไม่ต้องใช้หมอนก็ได้ เธอกำลังทำไรนะเป็นความคิดของฉันนะ ห้องใต้เตียงนะละอายใจบ้าง มันไม่ใช่ความคิดของเธอสักหน่อยสร้างห้องใต้เตียงนะ ดังนั้นอย่าโทษฉัน ห้องของฉันก็เจ๋งกว่าอยู่ดีแหละ ให้ตายเถอะฉันรู้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เจส มองฉันด้วยความอิจฉาสิ ฉันมีความสุขจังเลย จริงๆ ฉันควรทำให้ห้องของฉันเจ๋งด้วยนะ โว้ส่วนลดของเล่นเหรอ ฉันต้องไปร้านนี้ด่วนแล้ว มือห้ามแตะดูแต่ตา ทำได้แค่มองนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะแค่ดู จะไม่มีใครได้ของเล่นของฉันไปแบบฟรีๆหรอก ว้าว มีฮักกี้วอกกี้ด้วย ห้ามแตะ ใช่ ฉันจำได้ ว้าวนอกจากนี้ยังมีฮักกี้วอกกี้ตัวใหญ่ด้วย แต่แน่นอนฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นนะสิ แต่ฉันคิดว่าฉันแก้ปัญหานี้ได้นะ เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่มันคืออะไรล่ะ สวัสดี ว่าไง ของเล่นพูดได้ ช่วยด้วย ฉันต้องรีบหนีเข้าห้องนิรภัยแล้ว น่ากลัวสุดๆเลย ฉันหวังไม่ใครหาฉันเจอในนี้นะ โอ้และฉันยังสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ สวัสดีเจ้าลูกเป็ด ถ้าเธอรู้ว่าฉันเห็นอะไรมานะ ยามฉันขี้ขลาดจริงๆ ดังนั้นนี่คือเงินทั้งหมดที่ฉันมี ฉันหวังว่าอย่างนั้นมันจะเพียงพอนะ ซูซี่ ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่จะวางไว้ใต้เตียงของฉันแล้ว และมันเจ๋งกว่าฟูกทั่วไปเยอะเลย มันคือผ้าห่มฮักกี้วอกกี้ ใช่ เจสเป็นคนที่แปลกมาก ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งห้องด้วยโปสเตอร์และของเจ๋งๆ เพื่อสร้างบรรยากาศแสนสบาย ใช่ มันจะมีประโยชน์สำหรับฉันด้วย ฮะ ห้องของฉันดูเท่กว่าเธอตั้งเยอะ อีกไม่นานหรอก ฉันคิดวิธีดีๆที่ทำให้ห้องของฉันสวยได้แล้วล่ะ แต่ฉันต้องไปที่ไหนสักห้องก่อน เธอสร้างอะไรเนี่ย พ่อ หนูขอกระเป๋าได้ไหมสีชมพูนะ ไม่ใช่สีดำ ขอบคุณค่ะ รักพ่อที่สุดเลย โอ้ นี่สวยมากเลย เหมือนวังจริงๆเลย โอ้นั่นใครนะ เหมือนกับฉัน ฮักกี้วักกี้ไล่คนนอกได้เก่งเหมือนกัน สวัสดีค่ะหนูเอาเรียงความมาส่งค่ะครูตรวจให้หน่อยได้ไหมแน่นอน ขอเวลาแป๊บเดียวนะ ในที่สุดซูซี่ก็เข้าใจแล้วล่ะ ดูนั่นสิครูคงหิวแน่ๆเอาแอปเปิลสักลูกไหมคะ ดีนะที่หนูมีแอปเปิลมาด้วย โอ้ขอบคุณนะ โอ้ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ ครั้งหน้าต้องส่งให้ถึงมือนะ นี่เป็นโอกาสของฉันแล้วขอโทษนะคะแต่หนูอยากได้กระดานอันใหญ่พอดี เจอแล้ว นี่ซูซี่เธอไปไหนนะ แล้วกระดานของครูไปไหนด้วยแล้วตอนนี้จะสอนนักเรียนยังไงเนี่ย ใจเย็นๆครูมีวิธีระบายอารมณ์อยู่ตอนนี้ รู้แล้วว่าต้องไปไหนนะ ไปเลยเอานี่ไปขโมยแอปเปิลงั้นเหรอนี่คือแอปเปิลสำหรับเธอ แล้วก็กระดานด้วย โมนิก้า พลังมา เจสตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่เจ๋งกว่าโปสเตอร์ของเธอแล้วฉันสามารถวาดโปสเตอร์ของฉันด้วยตัวเองได้ ดูแลอิจฉาไปนะ อะไรเธอได้กระดานนี้มาจากไหนเนี่ยและทำไมเธออยากได้มันด้วยเธอวาดไม่เป็นสักหน่อย อะไรเธอพูดด้วยไงนะเธอต่างหากที่วาดไม่ได้ ฉันทำให้เธอดูเดี๋ยวนี้ เธอกำลังทำอะไรนะ ชิล ฮ่า มันเหมาะกับเธอมากเลยนั่นแหละที่เธอจะควรจะเป็น ตลกมากฉันต้องกลับบ้านก่อนเพราะเธอเลย ไอเดียเกี่ยวกับกระดานนี่มันยอดเยี่ยมมากอะไรเจ๋งไปกว่าการวาดภาพใหญ่ๆที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาล่ะ นี่มันเจ๋งมากเลยที่เหลือก็แค่ต้องทำห้องให้สมบูรณ์แบบด้วยของเล่นน่ารักน่ารักแบบนี้เช่น โคมไฟรูปยูนิคอร์นยังไงล่ะ ยังไงเธอซื้อไม่ได้อยู่ดีล่ะ โคมไฟงั้นเหรอใครต้องการโคมไฟของเธอ ในเมื่อฉันมีไฟแบบนี้อยู่ ดูสิอิจฉาไปนะว้าวมันสวยมากเลยล่ะแล้วฉันจะทำยังไงดีตอนนี้ยูนิคอร์นของฉันมันดูเห่ยมาก แน่นอนมันเทียบกับไฟของฉันไม่ได้เลย ฉันจะทำยังไงดีฉันอยากมีอะไรเจ๋งๆเหมือนกันนะ และฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะหาจากไหน ฉันมีเพื่อนตัวน้อยๆอยู่ ฉันคือเดอะฮัลค์ โกรธและน่ากลัว นี่ควินตันเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมฉันต้องการหมีตัวนั้นน่ะฉันขอนะ หมีของฉันเหรอ แต่ฉันรักมันมากนะไม่ได้เธอไปไม่ได้
No.
ทำไมเธอเห็นแก่ตัวจังเลย แล้วถ้าฉันให้เธอเช่นนูเทลล่า นี่แน่นอนว่าฉันยังเด็กแต่ฉันรู้ว่ามันเล็กเกินไปนะสำหรับหมีตัวใหญ่ๆแบบนั้นน่ะ ตะกละจริงๆเลย แล้วถ้ามันฝรั่งทอดล่ะ พริงก็อันใหญ่แบบนี้ ใช่ฉันชอบนะ แต่มันยังไม่พอนะสิฉันอยากได้อันอื่นอีกอะ อะไรอีกเหรอ ฉันเหลือแค่ไอศครีมแค่ถังเดียวแล้วล่ะ เอาหรือไม่เอา โอ้ใช่เอามาให้ฉันเลยงั้นฉันขอหมีนะก็ได้เอาไอศครีมมาให้ฉันเย้ขอบคุณมากนะควินตันเห็นแล้วนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยไอศครีมอยู่ที่ไหนอะเธอหลอกฉันงั้นเหรอ ฉันจะทำให้เธอดูว่าคนที่หลอกควินตันต้องเจออะไร ฉันต้องไปห้องลับก่อนแล้ว ดูนี่นะเพื่อนๆที่ซื่อสัตย์ของฉัน ผู้หญิงคนนี้หลอกฉันเราต้องทำอะไรสักอย่างเช่นวาดหนวดบนภาพของเธอเลย เฮ้อฉันนี่เป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายจริงๆสมน้ำหน้าเธอซูซี่จอมโกหก ฉันเดาว่าเขาคงไม่รู้ว่าฉันหลอกเขานะ และฉันก็ได้หมีมันด้วยในที่สุดฉันได้สร้างท้องฟ้าจำลองของตัวเองแล้ว ก้อนเมฆจะสว่างแล้วก็มีโลกเล่นด้วยนะ สวยจังเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ดีกว่าหลอดไฟพวกนั้นตั้งเยอะเลย ฉันหิวมากเลย ในตู้เย็นมีของอร่อยๆตั้งเยอะนี่ ตู้เย็นงั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่นั่นยังไม่พอสำหรับฉันนะ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะเอามาจากไหน แม่จ๋าหนูขอโทษ แต่เดี๋ยวหนูเอามาคืนที่หลังนะ ว้าวเธอไปเอาตู้เย็นอันใหญ่แบบนี้มาจากไหนเนี่ย แล้วก็มีของกินไม่อั้นด้วย เซส ตู้เย็นของเราอยู่ที่ไหนนะ แล้วนาโชสด้วย นี่สำหรับแขกนะ ให้ตาย นี่มันคืออะไรกันเนี่ย แล้วทุกอย่างหายไปไหนเนี่ย ฉันหวังว่าอย่างน้อยเค้กจะยังอยู่นะ หยุดนะสาวน้อย ฉันรู้ว่าเป็นเธอ แม่กอดสุดๆเลย แม่ต้องไปห้องลับเดี๋ยวนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าแมงมุมน้อยฉันมาที่นี่เพื่อผ่อนคลายล่ะ นายรู้ไหมว่าการรับมือกับเด็กดื้อมันยากขนาดไหน แต่ที่นี่ฉันสามารถผ่อนคลายได้ เธอไปไหนมา แล้วเธอไปเอาเค้กมาจากไหนเนี่ย เธอก็แค่อิจฉาเพราะเธอไม่มีเค้ก แล้วเธอทำยังไงกับมันล่ะ ก็ดื่มชากับฮักกี้วอกกี้ไง มันจะดีกว่านะถ้าเธอแบ่งปันกับเพื่อนด้วย ฉันเหนื่อยแล้วล่ะการนอนเฉยๆนะ ทีวีนี้มันเจ๋งมากเลย เธอสามารถดูอะไรสนุกๆได้ ใช่แล้ว ฉันต้องการทีวีโดยด่วน ฉันหวังว่าพ่อจะไม่โกรธมากนะ ฉันอยากได้ทีวีจริงๆนี่ นี่ เธอกำลังทำอะไรนะ สวัสดีค่ะ มีอะไรค่ะ พอดีว่าเห็นว่าทีวีมันเอียงนะ โอ้ ขอบคุณนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วทีวีของฉันหายไปไหน ขโมย มันอยู่ที่ไหนนะ โอ้โห ขโมยกลางวันแสกๆเลย ไม่มียางอายกันบ้างเหรอ ฉันต้องใช้ห้องลับเดี๋ยวนี้แหละ ที่รักฉันเอาเครื่องดื่มมาให้คุณนะ อยากได้โค้กไหม แปลกจัง เขากำลังทำอะไรอยู่ในนั้น ว้าว เออปิดประตูนะ เธอทำอะไรนะ นั่นมันทีวีของพ่อฉันนะ
What?
เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ ฉันเหรอ เธอแค่อิจฉานะ ตอนนี้ฉันสามารถดูและฟังอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันเบื่อด้วย แต่ตอนนี้ฉันกำลังจะทำอะไรสนุกๆล่ะ ดูสิ่งที่ฉันเอามาสิ นี่คือ Dance Battle ของจริงล่ะ ฉันจะแสดงให้เธอดูเดี๋ยวนี้ ดูและเรียนรู้นะ อะไรนะ ฉันจัดการเธอได้แน่นอน ดูและเรียนรู้จากฉันดีกว่า เจ๋งจังเลย เพื่อนสาวใช่แล้ว แบบนี้สิสนุกเลย แน่นอน เพื่อจะได้ไม่พลาดความสนุกของ challenge ที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ อย่าลืม subscribe ช่อง mega do และพูดคุยกับเราในคอมเมนต์ ถ้าพวกเธออยากมีห้องใต้เตียงที่น่าอยู่แสนสบายแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ